ครับผมมาร์คครับผมเป็นเจ้าของ Fat Boy Design และ Moon Eye Shop BAK ครับผม
ครับผมโอ๊ตครับเป็นเด็กสเก็ตครับ
ที่ออกแบบรถคันนี้ผมตอนนั้นเพิ่งกลับมาจากอเมริกาด้วยแล้วก็ ตอนนั้นก็เหมือนกับเล่นสเก็ตด้วยแต่ไม่ได้ถึงกับไปเป็นขั้นโปรนะครับก็คือ เราเล่นอะแล้วเรารู้สึกว่าโอเคมันมีเด็กที่เล่นมอไซค์แล้วก็ เหน็บแผ่นสเก็ตซึ่งผมเห็นทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นอเมริกันหรือญี่ปุ่นก็เลย เป็นไอเดียว่าอยากจะทำตัวอุปกรณ์ตัวนี้มาติดตั้งกับมอไซค์เพื่อสำหรับเด็กที่เล่นสเก็ต แล้วก็มันต้องแบบเฮ้ย คือสำหรับ แผ่นสเก็ตอ่ะ มันไม่ใช่ ใส่ในอุปกรณ์ sissy bar เลยเงี้ยอยากให้มันมีแยกออกไปเลยก็เป็นไอเดียครับเป็นไอเดียขึ้นมาจริงๆแล้วต้องบอกว่า culture มันนะคือมันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่า custom culture เกิดที่อเมริกาเหมือนกัน Skateboard ก็เกิดที่อเมริกาเหมือนกันซึ่ง Skateboard มันคือ เหมือนเราปั่นจักรยานไปเรียนอ่ะเขาก็ถ่ายสเก็ตไปเรียน มอไซค์ custom มันก็เกิดจากการที่ เอารถมาทำเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองของคนอเมริกันคือมันมาคู่กันอยู่แล้วส่วนตัวผมคือ ตอนนี้ผมว่ากีฬาสเก็ตอะครับมันกำลังจะกลับมา มันทำให้เด็กวัยรุ่นเนี่ย หันมามองเอ้ยสเก็ต หันมาชอบมอเตอร์ไซค์มันคือไลฟ์สไตล์ครับถ้ามันเป็นของคู่กันเขาขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยเล่นสเก็ตด้วยคือ มันก็ culture มันถูกทางอยู่แล้วครับมันไปด้วยกันได้ไปด้วยกันได้
มันก็ดีอะครับพี่เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้เปิดขนาดนี้เมื่อก่อนเราไปเล่นตามพวกข้างถนนเราหาที่เล่นใช่ไหมครับพี่ เราก็จะโดนพวกยามรปภอะไรไล่แต่เดี๋ยวนี้มันเปิดมันมีสนามให้เราเล่นมากขึ้นครับ มันเป็น ประมาณกิจวัตรประจำวันไปแล้วอะพี่แบบเวลานี้นะประมาณนี้เราจะมาเจอกันแบบไม่ต้องนัดแล้วอะพี่เดี๋ยวนี้ มันจะเป็นเวลาที่เราออกมาเล่นด้วยกันประจำ มันแบ่งกันแล้วแต่สไตล์คนที่มันมีร็อกมีฮิปฮอปมันแล้วแต่คนที่ชอบแต่ว่าส่วนใหญ่อย่างของผมใส่พวกกางเกงดิกกี้อะ เวลามันล้มมันผ้ามันดีครับมันจะแบบ ไม่ถลอก กางเกงก็ไม่เป็นไรด้วยพี่ส่วนพวกเสื้อที่เห็นแบบเป็นลุคมืดๆดำๆคนเขามองว่าเราแบบเป็นเด็กเกเรหรือเปล่าอย่างเงี้ยพี่จริงๆมันไม่ใช่พี่มันเป็น ถ้าเราใส่เสื้อขาวไปเล่นนะพี่ เวลาล้มเวลาอะไรมันก็จะเปื้อนเปื้อนตลอดเลยพี่เราเลยตัดสินใจใส่เสื้อดำกัน ไอ้ถอดเสื้อเล่นใช่ไหมพี่แบบ อันนั้นคือแบบมันไม่ไหวแล้วไงพี่แบบ เหงื่อมันท่วมแบบเต็มไปหมดแล้วพี่เสื้อนี่บิดแล้วบิดอีกแบบได้น้ำประมาณถังหนึ่งอะครับ ก็เลยแบบต้องถอดเล่นไม่ไหวแล้วพี่
เริ่มที่ลูกผมอะเริ่มอยากจะเล่นเซิร์ฟสเก็ต แล้วก็นัดเจอกับพี่โจโจโจบาร์ว่าเฮ้ยมาเที่ยวปทุมดีกว่าใกล้ๆ แล้วเดี๋ยวพี่พาทัวร์อะไรเงี้ยก็ไปเจอกันเสร็จแล้วก็ แจ็คอีกคนนึงก็เป็นเพื่อนกับโอ๊ตนี่แหละ ก็ไปเจอกันที่นั่นแล้วก็เริ่มคุยเริ่มอะไรผมก็เลยมีไอเดีย เห็นพวกน้องมาเล่นแล้วก็มันก็เล่นกันดีนะแต่ ผมมันเป็นคนชอบแบบอยากจะรู้อะเราก็อยากจะรู้แบบ culture ของแบบอื่นบ้างอะไรเงี้ยอ่ะก็ ไม่ได้ทำอะไรผมก็เล่นสเก็ตอย่างเดียว อย่างเด็กอายุ17 18ที่อยู่ด้วยกันเงี้ย ก็ไม่ได้ทำอะไรพี่ก็เล่นสเก็ตอย่างเดียวแล้วก็ คือเฮ้ยเล่นเก่งอะเล่นดีอะแล้วสองสอนได้ ผมเริ่มให้ลองให้ลูกผมเรียนดูก็พัฒนาการมันแบบวันเดียวอะ มันก็จะรู้แล้วการ balance อะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยน้องมันสอนได้เว้ย ก็น่าจะมีกิจกรรมอะไรมันๆเกิดขึ้นกันว่ะอะไรอย่างนี้ก็เลยเริ่มที่จะ คุยแล้วก็ มาเริ่มเป็นครูลูกผมก่อน แล้วก็เราคิดโปรเจกต์แล้วเราจะมีโปรเจกต์ใหญ่แน่นอนละต้นปีหน้า ว่า มีการเปิดเริ่มวางแผนเรื่องของการแบบเปิดสอนแล้วเพราะผมว่ามันมีหลายคนครับตอนนี้มันเยอะ คนสอนเยอะ บางคนแบบเล่นปีเดียวก็กูก็สอนแล้วอะ ยังทุกอย่างยังไม่ได้อะแต่ก็สอนแล้วก็มี ซึ่งกับพวกนี้แม่งเล่นกัน 8-9 ปี10 ปีอะ แต่ มันจะไปคุยกับใครมันคุยใครไม่ได้ลุก อย่างที่บอกครับลุกอะ บ้านเราจะมองอย่างรอยสักอะแม่งตีเป็นคนเลวกันแล้วถูกป่ะแต่ซึ่งต่างประเทศเขา คนทำงานรอยสักทำงานราชการเยอะแยะ จิตใจคนมันไม่ว่ากันที่รอยไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราก็อยากจะ ให้มันมี เหมือนเขาหารายได้อะ แล้วผมสนุก ผมก็เลย จอยกันมาเริ่มที่จะไปงานพาเขาไปเริ่มหาเฮ้ยงานอีเวนต์เว้ยอยากไปโชว์สเก็ตป่ะ อ่ะขอค่าน้ำค่าขนมให้น้องมันหน่อยแทนที่มันจะเอามันไปเล่นเนี่ยหนึ่งค่าใช้จ่ายมันมีใช่ไหมครับแค่เดินทางมันก็เสียค่าใช้จ่ายแล้วมันไม่มีรายได้อะงานไม่มีทำเด็ก17 18 16 17ทำงานอะไรได้นี่แต่เรียนถูกป่ะของเงินพ่อแม่เฮ้ยไปเล่น500 1,000น้องมันมีเงินละ อย่างเงี้ยผมมองว่า win ทั้งหมดอ่ะ คนจัดงานก็ win เด็กๆที่ไปก็สนุกแล้วก็มีค่าขนมกลับบ้าน ก็เลยเริ่มที่เนี่ยเราเป็น step แรกเลยผมบอกเลยเนี่ยตอนนี้เป็น step แรกของพวกเรา
ผมอยากให้มองกันว่ามันเป็นกีฬาพี่แบบ มันเป็นกีฬาที่แบบว่า กระชับมิตรมากกว่าพี่แบบ เพื่อนเวลานั่งกันมันได้ออกมานั่งคุยกันมากกว่ามาเจอหน้ากันมันก็ได้คุยกันมัน นั่งกันเยอะๆมันไม่ได้แบบมั่วสุมอะพี่เพราะว่าคนก่อนก่อนเขา คิดว่าเราเป็นมั่วสุมแต่ด้วยลุคเราอะพี่มันโทนมืดๆดำๆแต่ละคนแบบถอดเสื้อเล่นบ้างอย่างนี้ มันก็เลยแบบดูเป็นมั่วสุมเป็นแง่ลบกันหมดพี่ เราก็เลยแบบ เราไม่ได้แบบ มั่วสุมกันนะพี่ เรื่องยาเสพติดจริงๆเราไม่รับเลยพี่ เป็น มันเป็นกีฬาโอลิมปิกแล้วจริงพี่แต่ว่าประเทศไทยมันก็ยังไม่ได้แบบ มันไม่เหมือนพวกบอลหรือมวยไงพี่ แต่ถ้าเป็นของต่างประเทศเขาเปิดไปแล้วไง เริ่มมีแบบว่าเด็กสนใจมากขึ้นมันก็เลยแบบลบภาพลักษณ์ที่เป็นแบบว่า มืดๆดำๆให้แบบเราได้แบบพอสมมติอย่างผมเป็นครูสอนเด็กมันก็จะเป็นแบบอีกลุคหนึ่งเลยไงพี่มันจะได้ไม่แบบ ดูแบบมั่วสุมอะไรเงี้ย ไม่จำกัดเลยครับพี่อย่างพี่มาก็เล่นนะครับ มี รุ่นพี่ผมก็เล่นประมาณ40กว่าก็มีครับมีทุกไซส์เลยพี่ผอมอ้วนอะไรมีหมดเลยสเก็ตมันให้หลายอย่างนะพี่มัน สุขภาพก็ได้สังคมก็ได้ เราได้แบบจากมันเยอะพี่
6 9 nigga. Take two. Cut.